สวัสดีค่ะ ชื่อรุจิราแท่นมากค่ะ ทอผ้าที่กลุ่มผ้าทอนาหมื่นศรีค่ะ จังหวัดตรังค่ะ ทำมาเมื่อตอนปีพศสองห้าสี่หกค่ะ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆค่ะ จนถึงปัจจุบัน หลังจากที่เข้ากลุ่มมาแล้ว ก็มีมีคุณครูบุญบุญช่วยอะค่ะ ปั้นตองเป็นเป็นคนสอนนะคะ ก็เริ่มจาก คลอได้ ม้วนได้ แล้วก็ คอเขา แล้วก็เดินได้ ม้วนผ้า สอดปันหวีค่ะ แล้วก็สอนให้ให้เก็บลาย ขั้นตอนแรกก็เริ่มจาก เก็บลายลงลงในคราฟอะค่ะ พอทำในคราฟเสร็จก็มามาทำอีกทีในในในผ้าค่ะ พอทำเสร็จก็ต่อดูค่ะว่าถูกผิดแล้วค่อยกอเขาอะค่ะ ไปทีละไม้ทีละไม้จนเสร็จอะค่ะ แล้วก็เอามาต่อ ออกแบบลายมีออกแบบเองอยู่ สามลายค่ะ ต้นยางพาราค่ะ ยางพาราก็เป็นต้นแรกของจังหวัดตรัง ถึงเลย ลองเก็บเก็บมาเป็นลายผ้า ครั้งแรกที่ทำก็ยากอยู่ค่ะ ใช้เวลานานมาก ค่ะลายที่สองก็เป็นลายดอกสีตรังค่ะ ต้นสีตรังเป็นต้นไม้ ของจังหวัดตรัง เลยเอาเอาลายประจำจังหวัดตรังค่ะ มา มาเก็บเป็นเป็นลายผ้า ลายที่สามเป็น ลาย มัคคารีผลค่ะ เป็นต้องการอของยายฝ้าย ยายฝ้ายแกอยากอยากจะทำลายนี้ลายมัคคารีผล แต่แกเสียชีวิตไปเสียก่อน ครูปน แกได้ได้มาช่วยตรงนี้ ใช้คอมพิวเตอร์ มาช่วย แล้วแล้วหนูก็เอามาลงในคราฟมาเก็บในคราฟอีกทีหนึ่ง ก็คิดว่าจะจนกว่าตัวเองจะโตไม่ไหวอะค่ะ ถ้าเหมือนมีใครสนใจจะโตก็อยากจะจะสอน เออไม่อยากให้จบอยู่ที่ตัวเองอะค่ะ เพราะตรงนี้ก็ไม่มันไม่ใช่เป็นของเราอะค่ะ เราก็ได้จากครูป้ามาเหมือนกัน